Slowly kisses passing by the river.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาโมเดลนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมารีวิวเป็นกล่องสุ่มเลโก้ Minecraft นะครับผมเป็นงานของ เอส วาย นะครับ นี่ หน้าตาก็จะเป็น เป็นข้างหน้าก็จะเป็นเป็นแบบกล่องสุ่มนะครับผมเป็น มีเป็น minifig เลโก้พวกนี้นะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นแบบ เป็นบล็อกหินเลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นภาษาจีน นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น เลโก้ ที่อ่าที่ผมซื้อมาจากบูธตรงซีคอนบางแคนะครับผมราคาร้อยหนึ่ง แล้วก็ความพิเศษของ เลโก้ชิ้นนี้ก็คือคือมันสามารถเรืองแสงได้นะครับนะ นี่ก็ตามตรงมุมขวา บนเลยนะครับผมก็คือเลโก้ก็จะสามารถเรืองแสงได้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเรืองแสงได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันอีกที เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับผมเปิดมาก็จะเจอเป็นแบบ อ่าเป็นบล็อกนะครับผมเหมือนจะเป็นบล็อกเป็นพวก หยดน้ำแล้วหยดน้ำลาวาก็พวก เหมือนจะเป็นเศษ ชิ้นส่วนสลามนะครับผมนะ ก็จะมีถึงสิบสองแบบกันนะครับมาเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการแกะ อ่ากล่องสุ่มเลโก้ทั้งหมดนะครับผมนะครับก็จะมีสิบสองแบบซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิดยากอยู่นะครับผมเดี๋ยวผม จะ เลือกสุ่มอันนึงก่อนแล้วกันนะครับผมมาลุ้นกันว่าผมจะได้อะไร อ่าผมจะเลือก ผมจะเลือกอันสีส้มก่อนแล้วกันนะนี่อันสีส้ม จริงๆมันก็ใสนะครับผมใสดูออกนี่ธนู ผมต้อง ผมรู้เลยว่า มันเป็น skeleton แต่ skeleton นี้มันจะแถมมากับอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนนะครับ อ่าโอ้เปิดยาก นี่นะครับผมก็เปิดมาแล้ว มีแถมแพะกับ skeleton มาด้วยนะครับผมนะ ก็ก็ได้ของแบบ ก็ถือว่า common อยู่นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงกับ rare มากเดี๋ยว เอาวางก่อนเดี๋ยวพวกเราจะต่อกันทีหลัง อ่าแล้วก็อันสีส้มนะครับอันสีส้ม โอ้ย อันสีส้ม ก็ได้เป็น ฮะเดี๋ยวนะ อ่าซ้ำอีกแล้ว ได้ซ้ำอีกแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไรนะครับผม ได้ซ้ำก็ไม่เป็นไรการเลือกของสุ่มก็เป็นธรรมดา
มาเขียวเขียว
โอเคแล้วผมก็มาต่อที่สีฟ้ากันเลยนะครับ ก็เปิดออกมาได้อย่างง่ายดายอยู่นะครับผมจริงๆผมก็แอบแงะเอาไว้อยู่แล้วนะครับผมก็ได้เป็น creeper ครับมี creeper ก็มี ที เอ็น ที มาด้วยนี่ได้มาแล้วสำหรับอันที่สามของเรานะครับผม เดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วก็อันที่สี่นะครับผม อันที่สี่ก็ โอ้ได้ได้อ่า จำไม่ได้ครับผมมันเป็นหัวฟักทองนะครับผมนี้ถือว่าดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวแยกกันไปก่อนนะครับ อันนี้ผมได้อะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมว่ามันเป็นอะไรนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับตัวสีฟ้า คือจริงๆนะครับผมที่กล่องสุ่ม เลโก้ของงานจีนนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะไม่ลุ้นเท่างานแท้นะเพราะว่างานแท้มันจะมีแบบพวก Ender Dragon มีพวกอ่าตัวขาวๆอ่ะในนรกอ่ะ ก็มี อ่า Enderbrine นะครับผม นี่ก็ เป็น มันมันมันเพื่อนของสตีฟนะครับผมผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่อว่าอะไรแล้วก็พร้อมแล้วก็แถมพร้อมมากับหมูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ เหลือ หกอันสุดท้ายครับผมแกะสีฟ้าก่อน นี่นะครับ อันนี้ก็ เหมือนจะเป็น ของซ้ำนะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นของซ้ำนะครับผมมีซ้ำมาประมาณสองสามแบบแล้วเนอะ เดี๋ยวของซ้ำนะครับผมของซ้ำผมกะว่าถ้าไหนที่แบบ ซ้ำแล้วไม่ใช้แล้วผมกะว่าจะเอาไปขายในกลุ่มเลโก้นะครับ เดี๋ยวเปิด อันนี้เปิดยากอยู่นะ
แม่ปีเตอร์ค่ะเป็นไง ค่ะเป็นแบบนี้เหรอ
โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอันเป็นสีแดงก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นอ่า มันคือ อะไรวะ ซอมบี้พิกครับผมซอมบี้หมูนะครับผมเป็นซอมบี้หมูที่ตัวเป็นสีแดงนะครับ
เปล่าคืนยาวให้ดู
นี่ เปิดสีเปิดสีเหลืองกันก่อนเลยครับผมเราต้องรีบเปิดนะครับ
อันนี้เป็น
สีเหลืองนะครับผมสีเหลืองก็จะเป็น
อ๋อ อันนี้
อ่า อ่า creeper ที่ พร้อมมากับเอ่อวัว เอ๊ะไม่ไม่ใช่ creeper เออมันคือซอมบี้อ๋อคือซอมบี้ คือซอมบี้ที่แถมเหมือนเป็นหัววัวอ่าเป็นวัวนะครับ อืม อ่ะอันนี้อันนี้เปิดใจเดี๋ยวเก็บไว้อันสุดท้ายก่อน อ่า ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นซอมบี้ อ่าซอมบี้พริกหมูนะครับผมซอมบี้หมู
เรื่องของเธอนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่พริกหมูเป็นเหมือนเป็นซอมบี้วัวนะครับผม ในเกมไหมครับไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่านะ โอเคตอนแรกคิดว่าได้ของซ้ำแล้วสีนี้ เปิดสีฟ้า เปิดสีฟ้า สีฟ้าครับผมก็จะได้เป็น อ่าเป็น เหมือนอะไรวะ creeper creeper กับ ที เอ็น ที ครับผมดูเหมือนว่าน่าจะซ้ำกันอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ครับผม สีนี้แกะยากสุดๆนะครับผม เหมือนเห็นคล้ายๆปีกด้วยไม่แน่ใจนะ มองผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ อันนี้เป็น เออมีดาบด้วยนะแล้วเอ่อคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอดูหน้าตาก่อน อ๋ออ่า ใครวะ <laughs> มีผู้หญิงเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะผมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเคก็ ที่เราแกะกล่องสุ่มก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เดี๋ยว time skip ไปก่อนเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็เสร็จกันแล้วนะครับผมสำหรับการต่อเลโก้กล่องสุ่ม Minecraft นะครับผมสำหรับตัวผมนะครับผม ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวซ้ำมันก็จะค่อนข้างมีเยอะนะครับผมก็มี อ่าหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม สี่ประมาณสี่ถึงสี่แบบนะครับผม ซ้ำถึงสี่แบบกันเลยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับผมผมก็ลองผมก็ไปลองมาแล้วนะครับผมว่าเลโก้เรืองแสงจริงได้ไหมก็คือมันก็เรืองไม่ได้นะครับนะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ